สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆนะครับก็มาอยู่กับ OH POR Channel กันเหมือนเคยนะครับ แอดจะนำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการคอมเมนต์จากชาวเน็ตรอบโลกนะครับมาฝากกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยแอดจะพูดถึงอยู่สองเรื่องครับ ในส่วนของข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เขาบอกว่า BLACKPINK ของเรานะครับ หรือเพลง Pink Venom เนี่ยไม่มีการติดชาร์ตเพลง K-Chart ของเกาหลีนั่นเองครับ เพราะว่าในเพลงเนี่ยมีการใส่เนื้อหาของแบรนด์เนมต่างๆเข้าไปอย่างเช่นเจนนี่ก็โคโค่ชาแนลลิซ่ากับเซลีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเพื่อนๆได้ฟังกันมาก่อนนะครับก็น่าจะได้ฟังเพลงมันแบบติดอันดับหนึ่งไปรอบโลกแล้วนะครับในตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมเมนต์กันบ้างว่าจะมีคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบไหนกันบ้างนะครับอ่ะแอดเข้าไปดูในพันทิปก็มีเยอะมีทั้งคนไทยมีทั้งอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวลองดูคอมเมนต์แรกกันเลยกันนะครับ I don't care Boston Shirt นะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า วาย จี ไม่ได้ขอให้มีการพิจารณาใหม่ก็เท่ากับว่า วาย จี I don't care ไงล่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าอยากให้เพลงใหม่แรปเดือดๆแบบแสบๆคันๆแอดคิดว่าอย่างนั้นนะแต่จริงๆคือคอมเมนต์เขาก็เขียนดอเด็กสระอิต่อเต่ารอเรือคืออะไรก็แอดก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่ก็น่าจะแปลว่าแรปเดือดอะเนาะคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าอ่านเนื้อหากระทู้แล้วหน้าดิฉันเหมือนกับเยเกียวในรูปเลยฮิฮิอะไรประมาณนี้นะคือหน้าของเยเกียวเนี่ยหรือเจนนี่นะครับเขาจะมีความ fierce ๆจิกๆอยู่แล้วนะมันก็จะแบบมีความแบบเออเอามาใช้เป็นมีมได้อะเนาะอะไรประมาณนั้นนะอ่ะคอมเมนต์ต่อมานะครับสาวๆไปไต่ชาร์ตระดับโลกแล้วและกำลังมุ่งหน้าสู่ World Tour ชาร์ตในเกาหลีก็คงไม่สำคัญอะไรแล้วหลีกทางให้วงน้องๆเนี่ยเขาไปแบ่งรางวัลกันดาวดวงใหม่จะได้เกิดถ้า วาย จี บวก BLACKPINK ตั้งใจจะจัดเต็มที่กับการโปรโมทในบ้านตัวเองคงกวาดรางวัลเพียบมาแล้วแหละแล้วจะเหลือถ้วยอะไรไว้ให้น้องๆล่ะเราว่าเขาจงใจถอยแหละจุดที่ BLACKPINK ยืนอยู่ตอนนี้ไม่มี K-pop จี จี วงไหนเอื้อมถึงอยู่แล้วอันนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์เบื้องต้นเกี่ยวกับประเด็นในส่วนของเพลง Pink Venom นะครับเขาไม่ติด K-Chart ของเกาหลีนั่นเองนะครับก็ไม่มีใครสนไม่มีใครแคร์นะครับ
โอ้
เพราะว่าตัว BLACKPINK กับ วาย จี เนี่ยเขาก็บอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าวงของเขาเนี่ยทำการตีตลาดรอบโลกนั่นเองครับหรืออินเตอร์แล้วเขาก็ทำสำเร็จอย่างที่เขาบอกด้วยเพราะฉะนั้นเขาคงไม่ต้องสนใจในส่วนที่เขาไม่ได้มองเป็นเป้าหมายว่าอยู่ในประเทศแค่นั้นนะครับเขาตีรอบโลกไปนั่นเองเนาะ
Know, like You know, like
ในประเด็นต่อมานะครับแอดจะพูดในส่วนของโปสเตอร์ใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อยเมื่อคืนนี้มันมีคอมเมนต์จากหลายชาติมากๆแล้วก็หลายความคิดเห็นนะครับจากหลากหลายประเทศหลายเชื้อชาติเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ในแต่ละโปสเตอร์กันเลยเดี๋ยวแอดจะเริ่มจากโปสเตอร์ของพี่ใหญ่อย่างพี่จีซูกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเอาละครับมาที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยนะครับใต้โปสเตอร์ของพี่จีซูเนี่ยเขาบอกว่าฉันหลงรักการร้องเพลงของโรเซ่การแรปของเจนนี่ลุคของจีซูและการเต้นของลิซ่าฝากหัวใจและยกนิ้วให้ถ้าพวกคุณรัก BLACKPINK ด้วยกันคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าพระเจ้าช่วยยุค Born Pink มาถึงแล้วรักเลย BLACKPINK สังหารคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าทำไมพวกเขาถึงน่ารักมาก
ทุกคน
เรา
เรา
น่ารักไหม
นั่นไหม
귀여워.
คอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่า รูปลักษณ์การแสดงบนเวทีและเสียงของจีซูช่างงดงามจนคำพูดไม่สามารถบรรยายได้
이 아니잖아. 리사야, 똠얌 그 가루를 넣어보는 거.
ต่อไปนะครับแอดก็จะมาดูในส่วนของโปสเตอร์ของโรเซ่กันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่า Queen กลับมาอีกครั้ง พวกเขาจะครองโลก K-POP อีกครั้ง มาสนับสนุนบลิงราชินีของเรากันเถอะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นเหมือนจะเป็นของชาวสเปนนะครับ ว้าวโรเซ่พลังโจมตีของคุณ การกลับมาครั้งนี้จะเป็นตำนานสำหรับคุณ พระเจ้าของฉัน ฉันแน่ใจว่าสีชมพูที่เกิดจะต้อง perfect แนวคิดนี้ในตัวคุณทำให้หัวใจของฉันว้าวุ่นโดยไม่มีคำพูดใดๆที่คุณทิ้งฉันไว้โรเซ่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสียงของคุณคือเสียงจากนางฟ้าโรซี่ คอมเมนต์ต่อมาโรเซ่สวยมาก เสียงร้องของเธอไม่ใช่เรื่องตลก เสียงของเธอช่างไพเราะ เธอเก่งมาก นักร้องที่ฉันชอบที่สุด ฉันรักคุณ ควีนโรเซ่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันรักคุณโรส โปรดอย่าสนใจผู้เกลียดชัง คอมเมนต์ต่อมา โรเซ่ไม่ใช่แค่ไอดอล เธอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน และฉันภูมิใจในตัวเธอและ BLACKPINK คุณคือสิ่งที่ดีที่สุด รักคุณ ราชินีของฉัน เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโปสเตอร์ของพี่เจนนี่กันต่อนะครับ ก็จะมาถึงก็จะเป็นคนสเปนอีกแล้ว แอดสังเกตนะครับ จะมีชาวสเปนหรือชาวโปรตุเกสเนี่ยเข้ามาเป็นแฟนคลับของ BLACKPINK ค่อนข้างเยอะมาก แสดงว่าเขาตีตลาดอย่างที่เขาบอกได้จริงๆ ก็คือตลาดอินเตอร์นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เขาพูดว่า ว้าว เจนนี่ ในที่สุดดวงดาวที่เปล่งประกาย การกลับมาครั้งนี้จะสมบูรณ์แบบมาก ฉันคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากคุณมาก ราชินีเจนนี่ของฉัน เกิดมาเป็นสีชมพูจะดีมากต่อมานะครับ เจนนี่ผมแดงคือทั้งหมดสำหรับอาชีพของฉัน
Blackpink.
คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจนนี่เป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบที่สมควรได้รับความรักและการสนับสนุน เธอเป็นนักแสดง นักเขียน นักเต้น นักร้อง แรปเปอร์ นางแบบ นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ และนักออกแบบท่าเต้น ไอคอนแฟชั่น เธอคือสาวในฝัน คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวรัสเซียบ้างนะครับ BLACKPINK เกิดมาเพื่อเป็นร็อกสตาร์ เราภูมิใจในตัวพวกเขามาก คอมเมนต์ต่อมาเขากล่าวต่อว่า วาย จี โชคดีจังที่มี JISOO เจนนี่ ลิซ่า และโรเซ่ พวกเขาเก่งมากๆเลย
Blackpink.
ต่อไปนะครับจะปิดท้ายด้วยลูกรักของแอดแล้วนะครับ ก็คือแอดเป็นเมนลิซ่านั่นเองนะครับ ก็จะขออ่านโปสเตอร์ของน้องลิซ่าของเรานะครับ เป็นคนสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากคนสเปนกันอีกแล้วเช่นกันนะครับ พอแอดเข้าไปเนี่ย คอมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นชาวสเปนเยอะจริงๆ และแอดก็เลยอยากจะแคปมาว่าชาวต่างชาติที่เขาเป็นแบบหลายๆชาติเนี่ยเขาคิดอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูชาวสเปนคนแรกกันครับ เขาบอกว่า เอ่อ ฉันรักมัน ก็คือฉันรักแบบโปสเตอร์ลิซ่าอะไรประมาณนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวต่อว่าหนึ่งในไอดอลที่หลากหลายที่สุดของ K-POP นี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า นักเต้น แรปเปอร์ เด็กผู้หญิง และบุคคลที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็มีคอมเมนต์มาแย้งครับ เจอพวกแอนตี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ เวลามีลิซ่าเนี่ยต้องคู่กับแอนตี้นะ ซึ่งแอนตี้เนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ ลิซ่าก็ยิ่งดังเท่านั้นเลยแหละครับ เดี๋ยวมาดูเขาพูดกันว่าอะไรนะครับ มาถึงเขาก็บอกว่าไม่ อันนี้เป็นการคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า obviously นะครับ เป็นการกล่าวเสริมคอมเมนต์ด้านบนว่าเป็นเรื่องจริง ก็คือหมายถึงว่าลิซ่าเนี่ยเป็นนักเต้นแรปเปอร์ เป็นเด็กผู้หญิงและบุคคลที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ อันอันนี้น่าจะเป็นการกล่าวเสริมเพราะมีอีโมจิรูปหัวใจอยู่นะครับ ต่อมาเขาก็บอกว่าโอเค คุณพูดเรื่อยเปื่อยไปทุกที่ อันนี้น่าจะเป็นการแบบแอนตี้นะครับ เป็นการกล่าวแย้งนิดนึงนะ อ่ะ แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาก็เลยกล่าวต่อว่า ใช่ และฉันเห็นด้วยกับคุณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เป็นการออกมาคอมเมนต์ที่ยอดเยี่ยม และถ้าใครไม่เห็นด้วยกับพวกเขานะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน แต่มันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเธอ เพราะว่าเธอถูกเรียกแบบนั้น แล้วก็เธอถูกยอมรับแบบนั้น หมายถึงลิซ่าเนี่ยถูกยอมรับแบบนั้น เข้าร่วมกับ Blackpink Nation หรือริมรส Pink Venom ไปสิ อะไรประมาณนี้นะครับ แอดชอบคอมเมนต์นี้มากๆนะ คอมเมนต์ต่อมาเขากล่าวต่อว่า อะไร เธอเป็นเทพธิดา ฝ่าบาทและลิสา หน้าตาของคุณดูดีที่สุดเสมอ อะไรประมาณนี้นะครับ แอดก็คัดแบบหลากหลาย ก็ไม่ได้ว่าเป็นเมนลิซ่าแล้วเนี่ยจะต้องเอาแต่คอมเมนต์ที่ชื่นชมเสมอไปนะครับ เพราะว่าลิซ่าอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีดราม่าค่อนข้างเยอะ เพราะด้วยความที่ว่าอาจจะมีแบบพวกแอนตี้ยังหลงเหลืออยู่ในยุคนี้นะครับ ยังไม่เห็นความสามารถของน้องที่เขาแสดงออกมาแบบชัดเจนกันอีกเนาะ และก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นเมนแล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันก็เลยยิ่งอยากจะสนับสนุนน้องนะครับ แล้วน้องก็ไปได้ถึงจุดที่สำเร็จนะครับ จนมีคอมเมนต์เกี่ยวกับการรับรางวัล วี เอ็ม เอ ในรอบที่แล้วนะครับ ที่แอดได้ทำไปแล้วก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ในส่วนตัวของแอดก็คิดว่าการประกาศโปสเตอร์ออกมาในครั้งนี้เนี่ยเป็นการฟาดรางวัล K-Chart ที่อยู่ในเกาหลีไปเลยนะครับ ว่าเฮ้ยไม่ได้สนใจฉันก็เดินหน้าต่อไป ไม่มีการไปแย้ง ไม่มีการไปแบบทักท้วงว่าเอ้ยทำไมคุณไม่เอา Pink Venom ของเราเนี่ยเข้าไปในชาร์ตด้วยเพราะว่าดังขนาดนี้นะครับเขาก็ไม่ต้องแคร์เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาจะตีตลาดอินเตอร์นั่นเองนะครับ
Like, you know, like,
เพราะฉะนั้นนะครับแอดก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่คอย support วง Blackpink ไปเรื่อยๆเช่นกัน เพราะว่าเป็นวงที่เขาเนี่ยรักกันมากๆแล้วก็น่ารักมากๆกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปกันได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปของแอดนะครับก็ถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว say bye ไปก่อน ถ้าใครสนใจในส่วนของคอมเมนต์เรื่องอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำแอดให้ทำเรื่องนั้นกันได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
Love you guys. Bye.